ครับสวัสดีครับมาดูคู่มวยนะครับพร้อมฟอร์มหลังศึกมวยไทย7สีครับนัดประจำวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายน 2559 ครับสดตรงจากวิกหมอชิดสนามมวยช่อง7สีเริ่มแข่งขันและถ่ายทอดสดครับตั้งแต่เวลา 13:15 นาทีครับ มาดูคู่มวยครับพร้อมน้ำหนักที่จะทำการแข่งขันครับคู่ที่ 1 เปิดหัวของรายการครับเป็นการพบกันระหว่างกุหลาบดำสจเปียกอุทัยพบทางด้านมังกรขาวแป๋งกองปราบครับพิกัด 103 ปอนด์ คู่ที่ 2 คู่ค้ำของรายการเป็นการพบกันระหว่างแสงดาวเอราวัณจะต่อยที่พิกัด 105 ปอนด์ต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์ให้ทางด้านแสนศักดิ์สบุญเยี่ยมต่อยที่พิกัด 106 ปอนด์ครับเป็นคู่ที่ 2 ของรายการ คู่ที่ 3 รองคู่เอกของรายการครับเป็นการพบกันระหว่างเพชรนิรันดร์ดาบดันสาบละคามพบทางด้านดาวไฟสอเสือเพชรครับหรือว่าดาวไฟสิทธิ์จากกุ้งเดิมครับตัวเดียวกัน จะต่อยกันในพิกัดน้ำหนัก 124 ปอนด์เป็นคู่ที่ 3 รองคู่เอกของรายการ มาถึงมวยคู่ที่ 4 ครับคู่เอกนำรายการครับเป็นการพบกันระหว่างจักรดาวเทพกระเสม จะต่อยที่พิกัดน้ำหนัก 118 ต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์ให้ทางด้านโชคดี PK แสนชัยมวยไทยยิมครับหรือว่าเดิมๆก็เป็นเจ้าจอมยุทธจิ๋ววอลุ่งทวีจะต่อยที่พิกัด 119 ปอนด์เป็นคู่ที่ 4 คู่เอกนำรายการครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนแจ้งถอนได้ตลอดครับ มาดูมวยคู่ที่ 1 นะครับเปิดหัวของรายการครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงครับก็เป็นทางด้านกุหลาบดำสจเปียกอุทัยพบทางด้านครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านมังกรขาวแป๋งกองปราบคู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนัก 131 ปอนด์เป็นคู่ที่ 1 ครับเปิดหัวของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่ 1 ครับมาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านกุหลาบดำสจเปียกอุทัย เป็นมวยประเภทครับบูดุดันครับฟอร์มสดนะครับที่ช่อง7สีเป็นมวยจังหวะเตะหนักต่อยแรงครับศอกคมแม่นยำรุนแรงอันตรายครับ ลุ้นเช็คบินได้ครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้ตลอดอาวุธมวยครบเครื่องครับประเภท มีไล่แขนปั๊มรัดมัดตีเหนียวมีหมัดศอกเสริมที่อันตรายนะครับหนักหน่วงรุนแรงนะครับกดนับน็อกได้ตลอดครับโดยเฉพาะศอกนี่ถือว่าอันตรายครับวงในมีไล่แขนนะปั๊มรัดมัดตีสู้นะครับเหนียวแน่นนะครับยืดหยุ่นเสียดสีได้ท้าย ดูว่าเอาตัวรอดได้ครับ 3 ฟอร์มหลังครับสดครับเอาชนะเทคนิคน็อกเอายกที่ 2ก้องไกลแก้วสำริดเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม 2559 ที่ช่อง7สี ชนะเทคนิคน็อกเอายกที่ 3 นาทีทองสอเฮงจะเริญเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2559 ที่ช่อง7สีครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนเพชรเอกสิทธิ์เจ๊แดงเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2559 ที่สนามมวยช่อง7สีครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านมังกรขาวแป๋งกองปราบครับ เป็นมวยประเภทครับจังหวะฝีมือดีครับเตะต่อยคล่องหลักเหลี่ยมเชิงชกนะครับฉับบราดวงในมีไล่แขนครับปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นครับหมัดศอกคมเข่าในเหนียวนะครับเสียดสีท้ายๆมั่นคงแข็งแรงครับจังหวะฝีมือดีครับต้นๆครับอาวุธครบเครื่องเตะต่อยคล่องครับมีหมัดศอกนะครับออกได้หนักหน่วงรุนแรงมีไล่แขนนะครับมีลูกขวางหน้าค้ำดันแทงมีหมัดศอกเสริมนะครับแม่นยำรุนแรง วงในไล่แขนขึ้นคอครับปั้มรัดมัดตีเหนียวครับเสียดสีท้ายๆมั่นคง3ฟอร์มหลังชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่2อนันตเดชมหาชัยพัฒนาเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินี ไล่คู่ชกลงยกที่ 4 ตำรวจเหล็กที่เด็ดโล่เงินเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนฤทธิชัยกอสะคุณเชื้อเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินีครับ มาถึงมวยคู่ที่ 2 ครับคู่ค้ำของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างครับฝ่ายแดงก็เป็นทางด้านแสงดาวเอราวันครับจะต่อยที่พิกัด 105 ปอนด์ครับ ต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์ครับให้ทางด้านคู่ชกฝ่ายน้ำเงิน แสนศักดิ์สอบุญเยี่ยม 1 ปอนด์ครับจะต่อยที่พิกัด 106 ปอนด์ครับฝ่ายแดงแสงดาวเอราวันครับต่อย 105 ปอนด์ต่อน้ำหนัก 1 ปอนด์ให้ฝ่ายน้ำเงินแสนศักดิ์สอบุญเยี่ยมต่อยที่พิกัด 106 ปอนด์เป็นคู่ที่ 2 คู่ค้ำของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่ 2 นะครับคู่ค้ำของรายการครับมาดูที่ฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับ ก็เป็นทางด้านแสงดาวเอราวันครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครับเตะต่อยคล่องนะครับเชิงดี หมัดหนักศอกคมครับ วงในไล่แขนนะครับปั้มรัดมัดตีเหนียวนะครับจังหวะเตะต่อยหมัดแทงเข่าครับศอกแม่นยำรุนแรงฉลาดเป็นมวยฟอร์มสดครับวงในไล่แขนเข่าปั้มตีรุนแรงเสียดสีท้ายๆนะครับการยืนระยะมั่นคงแข็งแรงครับเข่าในเหนียวนะครับจังหวะวงนอกฝีมือดีหลักเหลี่ยม IQ สมองมวยดีครับ3ฟอร์มหลังชนะคะแนนสถานอีสานเกียรติชูไทยเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2559 ที่สนามมวยลุมพินีชนะคะแนนแทนชัยสันติอุบลเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายชนะคะแนนดอนคิงหมอเบสกำมะลาเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2559 ที่จังหวัดสงขลาครับ มาดูทางด้านคู่ชกครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านแสนศักดิ์สอบุญเยี่ยมครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครับจัดจ้านจังหวะเตะต่อยซ้ายครับได้หนักแรง หลักเหลี่ยมวงในมีไล่แขนครับเข่าหักลงมาแทงดีครับวงในไล่แขนปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงเป็นมวยที่ขยันออกอาวุธครับปอดใหญ่ปลายแรงอ่ะเสียดสียืดหยุ่นท้ายๆการยืนระยะถือว่ามั่นคงแข็งแรงครับดูว่าคู่ขี้นะครับคู่นี้จังหวะฝีมือดีครับมวยคนละทางอ่ะแสนศักดิ์นี่ประเภทเตะต่อยซ้ายครับหนักแรงมีศอกซ้ายสลับครับ หลักเหลี่ยมเชิงชกฉลาดวงในมีไล่แขนนะครับปั้มรัดมัดตีขึ้นคอนะครับกดลงมาเสียบกดลงมาแทงเก่งเสียดสีท้ายๆมั่นคงครับ3ฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนให้กับเพชรท่าเรือสีดากบวัสดุพันธ์ภูเก็ตเมื่อวันที่ 22 เมษายน 2559 ที่สนามมวยลุมพินีแพ้คะแนนให้กับดาวพระบรัญชัยเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2559 ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายชนะคะแนนดาวพระบรัญชัยเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2559 ที่สนามมวยช่อง7สีครับ มาดูมวยคู่ที่ 3 นะครับรองคู่เอกของรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงครับก็เป็นทางด้านเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามพบทางด้านฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านดาวไฟสอเสือเพชรครับหรือว่าเดิมๆก็เป็นทางด้านเจ้าดาวไฟสิทธิ์จากกุ้งเดิมครับ คู่นี้จะต่อยกันที่พิกัดน้ำหนักครับ124 ปอนด์เป็นคู่ที่ 3 รองคู่เอกของรายการครับ มาดูมวยคู่ที่ 3 นะครับรองคู่เอกของรายการมาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านเพชรนิรันดร์ดาบรัน สารคามครับก็ถือว่าเป็นมวยประเภทครับจังหวะเตะต่อยคล่องครับเชิงดี ฟอร์มสดขึ้นมานะครับช่วงหลังๆประเภท เตะต่อยนะครับหนักแรงมีหมัดศอกเสริมครับอันตรายครับ วงในนี่เป็นอาชีพหลักอาชีพถนัดครับเข่าในเหนียวแน่นครับครบเครื่องมีลูกขวางหน้าค้ำดันแทงดันเสียบครับไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งครับ เตะต่อยหนักแรงครับวงนอกนี่มีแข้งนะครับ สกัดนะครับมีแข้งหน้านำนะครับมีหมัดศอกเสริมนำเข้ามาครับไล่แขนขึ้นคอปั้มรัดมัดตีเหนียวครับ เสียดสีปลายๆมั่นคงแข็งแรงครับ3ฟอร์มหลังชนะคะแนนสมรักน้อยยิ่งเจริญฟาร์มเมื่อวันที่1 กรกฎาคม 2559 ที่โคราช ชนะคะแนนนิวแสงเทียนประกรณ์พรสุรินทร์เมื่อวันที่8 กรกฎาคม 2559 ที่จังหวัดสุรินทร์ครั้งสุดท้ายชนะคะแนนเพชรสยามจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่8 สิงหาคม 2559 ที่สนามมวยราชดำเนินครับ มาดูทางด้านคู่ชกนะครับฝ่ายน้ำเงินก็เป็นทางด้านดาวไฟสอเสือเพชรครับหรือว่าดาวไฟสิทธิ์จ่ากุ้ง ตัวเดียวกันนะครับเป็นมวยประเภทครับจังหวะฝีมือดีครับหลักเหลี่ยมดีนะครับจังหวะเตะต่อยคล่องครับครบเครื่องครบสูตรครับอาวุธหนักแรงครับเตะหนักต่อยแรงระยะประชิดครับมีหมัดศอกเสริมการยืนระยะเสร็จสีท้ายดูว่ามั่นคงแข็งแรงนะครับช่วงหลังๆนี่ก็ถือว่าดีขึ้นมาเยอะครับวงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีครับขวางหน้ายัดไส้แรงอ่ะเตะหนักต่อยแรงครับมีแข้งนะครับมีหมัดนะครับนำเข้าไป ระยะประชิดไล่แขนนี่มีศอกทัดมาลาครับถือว่าดีขึ้นมาเยอะนะครับช่วงหลัง การยืนระยะเสียดสีท้ายๆนี่ดูว่ามั่นคงแข็งแรงนะครับใช้ได้หัวจิตหัวใจดูว่าแกร่งขึ้นมากว่าเก่านะครับเยอะทีเดียว3ฟอร์มหลังชนะคะแนนสมรักน้อยสอยิ่งเจริญการช่างเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2559 ที่สนามมวยลุมพินีแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 4 ให้กับประกายเพชรอิมิเนนแอร์เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2559 ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนเดชฤทธิ์สอเพ็ญประภาเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2559 ที่สนามมวยราชดำเนินครับ มาดูมวยคู่ที่ 4 นะครับคู่เอกนำรายการครับเป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงครับก็เป็นทางด้านจักรดาวเทพกระเสมครับจะต่อยที่พิกัด 118 ปอนด์ ต่อน้ำหนักครับ1ปอนด์ให้ทางด้านคู่ชกฝ่ายน้ำเงินครับ1ปอนด์ก็เป็นทางด้านโชคดีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับหรือว่าเดิมๆก็เป็นเจ้าจอมยุทธจิ๋ววอรุ่งทวีจะต่อยที่พิกัด119 ปอนด์ครับฝ่ายแดงจากดาวเทพกระเสมต่อย118 ปอนด์ครับต่อน้ำหนัก1ปอนด์ให้ฝ่ายน้ำเงินโชคดีพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับต่อยที่พิกัด119 ปอนด์ครับเป็นคู่ที่ 4 คู่เอกนำรายการครับคู่มวยอาจมีการปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับ มาดูมวยคู่ที่ 4 ครับคู่เอกนำรายการนะครับมาดูกันที่ฝ่ายแดงก่อนเลยนะครับก็เป็นทางด้านจักรดาวเทพกระเสมครับหรือว่าเดิมๆก็เป็นเจ้าเพชรนครสอรัตดายิมเดิมครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือครับเตะต่อยหมัด ศอกอันตรายครับแม่นยำรุนแรงจังหวะเตะขาต่อยหมัดครับเจาะยางขว้างกระจกครับหนักหน่วงรุนแรงนับน็อกได้เช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะศอกนี่อันตราย วงในครับเปิดเกมไล่แขนนะครับขวางหน้าค้ำดันแทงนะครับ ปั๊มรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่งครับบูดุดันครับประเภทอาวุธเนี่ยมีลุ้น นะครับเช็คบินได้ตลอดเป็นมวยที่ออกอาวุธได้ต่อเนื่องหนักแรงครับ วงในนะครับไล่แขนปั๊มรัดมัดตีสู้นะครับบูดุดันแรงปลายมั่นคงครับ การยืนระยะถือว่า นะครับเสียดสีท้ายๆมั่นคงแข็งแรง3ฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนให้กับสปรินเตอร์แฝงกองปราบเมื่อวันที่ 10 พฤษภาคม 2559 ที่สนามมวยลุมพินีแพ้คะแนนให้กับเก่งก้าปอเปกโก้เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2559 ที่สนามมวยลุมพินีครั้งสุดท้ายครับแพ้คะแนนให้กับพลบรกิจต่อเอี่ยวเจริญทองภูเก็ตเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2559 ที่สนามมวยช่อง7สีครับ มาดูทางด้านคู่ชกครับฝ่ายน้ำเงินครับก็เป็นทางด้านโชคดี PK แสนชัยมวยไทยยิมครับแหม 3-4 ฟอร์มหลังถึงว่าสด ขึ้นมาเยอะนะครับฟอร์มการชกครับเป็นมวยประเภทครับจังหวะเตะหนักต่อยแรงครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกครับระยะประชิดครับมีหมัดศอกเสริมครับหนักหน่วงรุนแรงนะครับลุ้น เช็คบินได้ครับนับน็อกได้ตลอดครับคู่นี้อยู่ที่จังหวะครับใครพลาดนี่มีโอกาสหลับหล่นได้ด้วยกันทั้งคู่ ประเภทเปิดเกมชนนะครับอาวุธมวยไทยนี่ครบเครื่องครับหน้าเสือแรงเสียงเชียร์ดีนะครับตัวเงินสู้วงในมีไล่แขนครับปั้มรัดมัดตีครับเหนียวแน่นแข็งแรงแข็งแกร่ง แต่ว่านะครับเวลาโดนอาวุธคู่ต่อสู้เนี่ยเป็นมวยที่โดนอาวุธไม่ค่อยได้อะโดนแล้วมีแกว่งนะครับทรงมวยไม่ค่อยดีแต่ว่าประเภท นะครับเจ้าของนี่ก็เตะหนักต่อยแรงอะศอกอันตรายนะครับนับน็อกได้เช่นเดียวกัน วงในไล่แขนปั้มรัดมัดตีเหนียวครับใจเกินร้อยฟอร์มกำลังสดครับ3ฟอร์มหลังครับชนะคะแนนเอกวายุมกรุงเทพธนบุรีเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2559 ที่สนามมวยลุมพินีชนะเทคนิคน็อกเอาท์ยกที่ 39 กอบรัตจิตเมืองนนท์เมื่อวันที่ 5 มิถุนายน 2559 ที่เวทีมวยอตก 3 จิตเมืองนนท์จังหวัดนนทบุรี ครั้งสุดท้ายครับชนะคะแนนเพชรภูซางกีบล่าสปอร์ตเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2559 ที่สนามมวยช่อง 7 สีครับ